ที่เจ็ด แล้วนะครับ ก็เวลาผ่านไปเร็วมาก แล้วก็แต่ละปีก็ผ่านไปเร็วมากจริงๆ แต่ก็ดีใจนะครับที่ทุกปีทุกคนยังยังให้ให้ความสำคัญกับการจัด Meet and Greet นี้ แล้วก็ทุกปีเราก็ได้มาทำสิ่งดีๆนะ คือจริงๆแล้วผมเองเนี่ย แค่โผล่มาเฉยๆแค่นั้นเอง <laughs> แต่ว่าคนที่คนที่ทำงานจริงๆก็คือน้องๆทุกคนที่ที่ช่วยกันจัดให้เกิดขึ้น แล้วก็ตามที่ผมเคยบอกว่าอยากจะให้ Meet and Greet ทุกปีเนี่ย เราแทนที่จะได้มาเจอกันมาสนุกสนานด้วยกันอย่างเดียวเราได้ทำบุญด้วยกันเนาะจะได้เผื่อว่าชาติหน้า น้องๆเป็นนักร้องแล้วพี่ตู่เป็นแฟนคลับบ้าง หรืออะไรบ้างวนเวียนเจอกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับ ก็ <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่มามาทำบุญด้วยกัน แล้วก็จริงๆวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอน้องๆทุกคนเห็นเขาบอกว่าน้องๆเต้นเก่งมากใช่ไหมครับ ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ตู่ร้องเพลงแล้วทุกคนจะเต้นกันใช่ไหม ประมาณนั้นโอเค มีพยักหน้าบางคน ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่มาเช้าวันนี้เมื่อคืนก็ ดึกไปหน่อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวยังไงวันนี้อยู่ด้วยกันเกือบทั้งวันเลย ก็ขอให้ทุกคน พูดคุยกับคนข้างๆเนาะทำความรู้จักกันเอาไว้ แล้วก็หวังว่า ตลอดวันนี้เราจะได้ได้คุยเล่นกัน แล้วก็แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ขอบคุณครับ